สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวนครปฐมชุดที่สองปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ นครปฐมเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลของกรุงเทพมหานครมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิและเป็นราชธานีสำคัญในสมัยทวารวดีแต่เดิมตั้งอยู่ริมน้ำมีชื่อว่าเมืองนครชัยศรีหรือศรีวิชัย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อจากนครชัยศรีมาเป็นนครปฐม คำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมคือส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามข้าวหลามหวานมันสนามจันทร์งามล้นพุทธมณฑลคู่ธานีพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีน ไปดูภาพเก่าชาวนครปฐมในอดีตกันครับ ภาพที่หนึ่งบ้านริมน้ำบันไดสามารถดึงมาเก็บไว้บนบ้านได้ซึ่งเป็นบ้านทรงไทยภาคกลางใต้ถุนสูงหลังคามุงจากที่อำเภอบางเลนเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่สองการเดินทางโดยเรือพายที่ริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอนครชัยศรีเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่สามสองคนช่วยกันพายเรือริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอนครชัยศรี เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่สี่เรือสำเภาจอดเทียบท่าริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนหน้าโรงสีข้าวที่อำเภอนครชัยศรีเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่ ห้า บรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านและต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอนครชัยศรีเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่ หก บรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านและไร่อ้อยที่มีเรือจอดอยู่หน้าบ้านริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพรานเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่ เจ็ด บรรยากาศบ้านเรือนชาวบ้านบ้านทรงไทยริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพรานเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่ แปด บ้านเรือนไทยโบราณซึ่งเป็นทั้งบ้านและที่ทำงานของเจ้าของสวนส้มโอริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพรานเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ภาพที่ เก้า บ้านเรือนที่สงบเงียบโดยมีสองแม่หญิงพายเรืออยู่หน้าบ้านที่ริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพรานเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และภาพที่ สิบ ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายบรรยากาศการล่องเรือใบแบบบ้านๆผ่านสวนส้มผ่านต้นไม้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นต้นลำพูต้นกล้วยที่ริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนอำเภอสามพรานเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ